สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาตัดหญ้าแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้นะคะไปตัดหญ้าหลังบ้านนะคะ ก็ใช้รถตัดหญ้าตัดนะคะ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่านะคะ เกือบสองชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขับรถมาจอดหน้าบ้านที่โรงจอดรถแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวจะพาไปเดินดูข้างหลังนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อัปเดตเดินดูสวนหลังบ้านริมน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้พาเดินดูหลายอาทิตย์แล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวไปเดินดูด้วยกันเลยนะคะ วันนี้นะคะมีเมฆเยอะอยู่นะคะ แต่ว่ามีแดดขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ไม่เห็นแดดเลยค่ะ ก็ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะคะ ก็ก่อนที่จะไปเดินดูหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูกุหลาบนิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยวิดีโออาจจะไม่ได้มีสิ่งสวยงามเยอะนะคะ ตอนต้นวิดีโอจะมีแต่ขับรถตัดหญ้า ก็เดี๋ยวขอมาเดินดูน้องรบนิดนึงจะได้มีสิ่งสวยงาม ให้คนดูได้ชื่นใจนิดนึงนะคะ จะได้ไม่แบบว่ารู้สึกว่าเสียเวลาดูแต่ตัดหญ้าอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ก็จะมีดอกกุหลาบโรบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยน่าช่อนี้น่าจะบานวันสุดท้ายละ อืม ก็มีกลิ่นอยู่นิดนึงนะคะ แต่ไม่เยอะมาก ก็ช่อนี้น่าจะบานวันสุดท้าย แต่มันก็ยังจะมีช่ออื่นๆอยู่นะคะนี่ค่ะ ยังมีตูมอยู่นะคะ ก็กุหลาบโรบนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยที่น่าปลูกมากๆเลย อยากแนะนำให้ทุกคนลองปลูก เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูหลังบ้านผ่านสวนของแม่นะคะ เพราะว่าวันนี้ให้นัดช่วยเคลียร์ สวนของแม่นะคะ ก็อาจจะพอดูเรียบร้อยนิดนึง เพราะว่าก่อนหน้านี้มันดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ เพราะว่าเริ่มรกนะคะ มีอีกหนึ่งต้นค่ะน้องโรบนะคะ อันนี้เพิ่งจะบานได้ไม่กี่วันเองนะคะ สียังเข้มอยู่เลย อันนี้น่าจะบานหลายวันละ แล้วก็จะมีช่อนี้นะคะ ที่วันก่อน บานบานแบบ บานน้อยกว่านี้นิดนึง แต่วันนี้น่าจะวันสุดท้ายแล้ว เพราะว่าก็มีดอกเนี่ยค่ะ ดอกประธานของเขาโรยไปละ เดี๋ยวเด็ดออกก่อน อึ๊บ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะเหลืออันเนี้ยช่อนี้น่าจะประมาณวันที่สามแล้วนะคะ ขอให้ดูกลีบเขาชัดๆ คือสวยมาก แล้วแบบละเอียด กลีบละเอียดดูดีนางฟ้านางสวรรค์มากค่ะ แล้วบานดกมาก ข้างบนก็ยังบานอยู่นะ ข้างล่างก็บานอยู่ เนี่ยค่ะ เอามาใกล้ๆกัน สวยมากๆเลยสีแซลมอนนะคะ โอเคค่ะ ไปเดินดู หลังบ้านที่ตัดหญ้าวันนี้ดีกว่า ผ่านสวนของแม่นะคะ ก็สวนของแม่วันนี้ก็สวยเหมือนกัน ตอนแรกว่าจะเข้าสวนของแม่แต่ มันดูต้องเตรียม ต้องเตรียมต้องเคลียร์อะไรเยอะเลยก็เลยแบบว่าให้นัดช่วยทำจะได้เร็วนะคะ ของเราก็เลยไปขับรถตัดหญ้าเพราะว่าต้องออมแรง เพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายก็ต้องไปทำงานอยู่นะคะ เดี๋ยวสวนของแม่เราคงจะมาเนี่ยค่ะ มันจะมีต้นอากาเว่นะคะ ต้นนี้เขาจะเป็นอ่า เป็นตอนซื้อมาเนี่ยมีต้นเดียวแล้วตอนนี้มีต้นเบบีขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมข้างล่างตรงเนี้ยเดี๋ยวจะต้องมาขยายพันธุ์ แม่ก็บอกแล้วว่าอันนี้มีลูกออกมาเต็มเลยนะคะ <laughs> ให้แบบว่ามาช่วยเอาออกหน่อย อันนี้จากบนระเบียงนะคะ บนระเบียงมันจะมีต้นนี้ต้นหนึ่งเราไม่เคยให้ดูเลย เพราะว่าเขาไม่เคยได้แดด แต่ตอนนี้เพิ่งจะตัดตัดแต่งเฟื่องฟ้าด้านบนไปนะคะเนี่ยค่ะ ตัดอีกรอบละ นี่ ก็เริ่มได้แดดแล้วเริ่มมีดอกค่ะ หรือว่าเขาชอบออกดอกหน้าฝนไม่รู้นะ แต่ว่ายังไม่บานนะคะอ่าต้นนี้ชื่อว่าดาวประดับนะคะ สีม่วงเป็นกุหลาบ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เป็นดอกไม้เลื้อยนะคะ จะมีกลีบห้ากลีบสวยมากๆ โอเค เดินไปฝั่งไหนดี <laughs> โอเค เดินไปฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวไปเดินดูหลังบ้านนะคะ เดินผ่านสิ่งสวยงามอย่างที่บอก ตอนนี้สวนในระเบียงของแม่ก็เขียวขจีสวยมากๆด้านนี้ก็สวย เมื่อวานเรามาเดินเล่นนิดนึงก็แบบอุ้ยดอกไม้เยอะมาก นี่ค่ะ ฝั่งนี้ ก็ใครอยากดูสวนแม่เต็มๆนะคะ ไปดูใน Garden Tour สวนแม่ได้นะคะ ลงไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่า หรือว่าสองอาทิตย์ที่แล้วไม่แน่ใจ เนี่ยค่ะ ต้นกระเจียวสวยมากๆ เดี๋ยวเราต้องมาตัดแต่งต้นเนี้ย ต้นน้ำเต้าญี่ปุ่น มันห้อยลงเต็มเลยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ผู้ช่วยมาช่วยละ ไหนสุดหล่อ สวัสดีครับหน่อยสิลูก อืม น้องชายนี่นะคะ โอเค ยิ้มให้กล้องละ โอเคค่ะ ต้นกระเจียวคือสวยมาก อลังการมาก คือเมื่อวานที่มาดูมันจะมีวัชพืชนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็เลยขอให้นัดช่วยเคลียร์นะคะ นัดก็ทำงานเร็ว ทำงานดีมากเลย โอเค มาฝั่งนี้นะคะ เมื่อกี้โซนที่เราตัดหญ้าจะอยู่ด้านหลังตรงนี้แหละ เนี่ยค่ะ มันจะมีโซน Purple Garden นะคะ ที่เรียกว่า Purple Garden เพราะว่าสวนโซนนี้เนี่ย ตรงนี้แม่เขาจะชอบลงดอกไม้สีม่วงนะคะ แต่ก็ตายไปเยอะ ก็ที่ยังเหลืออยู่ก็ยังมีอยู่นะคะ อันนี้น่าจะเมล็ดร่วงแล้วก็ขึ้นเองนะคะ ต้นติน ติน เอ้ยไม่ใช่ ต้นเป็ดแดงอินโดอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ นี่ ก็เนี่ยค่ะ เราตัดหญ้าหลังบ้านนะคะ โซนนี้นะคะ ทุกโซนในบ้านสามารถเดินทะลุกันได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ตัดหญ้าเสร็จนะคะ ก็จะเอา ใช้นี่ทำอะไรเอ่ย <laughs> ต้องเดินผ่านต้นนี้ ต้นนี้ต้นบุกอะค่ะ ขึ้นเอง แต่ว่าไม่รู้จะต้องทำยังไงกับเขานะ ก็เลยปล่อยไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ เอ่อ มันมีต้นชมพู่นะคะ ข้างบนมีชมพู่อยู่ นี่เห็นไหม มีลูกด้วยนะข้างบน แต่ว่าเก็บไม่ถึง น่าจะมีหนอนเยอะอยู่ค่ะ ก็เลยไม่ได้กิน แล้วนอกจากหนอนก็จะมีมดแดงที่แบบห่วงชมพู่มาก เนี่ยค่ะ ก็หญ้าที่เราตัดมานะคะ เราก็จะเอามาใส่ในกระบะนะคะ เป็นถังปุ๋ยนะคะ อันนี้ก็จะเอามาใช้ทุกปีนะคะ ก็ไม่ได้มีทฤษฎีใดๆมากมายนะคะ ก็ตัดแล้วก็มากองกองกอง แล้วก็แต่ละปีก็มาขุดออกไปปลูกผักนะคะ นี่ค่ะ ด้านด้านหลังนะคะ ส่วนของแม่เดี๋ยวต้องหาต้นไม้มาปลูกใหม่ เพราะว่าที่ปลูกไปก็ตายไปเยอะเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสนามหลังบ้านที่อยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซน มันไม่ได้เป็นโซนสนามหรืออะไรเลย มันเป็นแค่หลังบ้านที่ยังไม่ได้ทำสวนแค่นั้น แล้วก็เราตั้งใจตัดหญ้าแบบตัดตัดซ้ำตัดซ้ำตัดหลายๆรอบเลยนะคะ เพื่อให้เขาแบบว่าต่ำที่สุดนะคะ เพราะว่านานๆตัดทีเนี่ยหญ้ามันก็ขึ้นยาว แล้วก็หญ้าข้างล่างมันก็ไม่ได้ขึ้น มันก็จะมีหญ้าที่ยังพอดูดีอยู่อะไรเงี้ย ที่ถ้าเราตัดสั้นๆเขาก็จะแตกขึ้นมานะคะ พวกวัชพืชก็จะได้ไม่ลามเยอะนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนไปหลังบ้านนะคะ ไปริมน้ำนะคะ เราเอากระถางมาวางไว้นะคะ เอาเป็นทางเข้า แล้วก็เดี๋ยววันนี้นัดจะตัดหญ้าต่อให้นะคะ โซนที่เราเข้ารถเข้าไม่ได้ค่ะ นี่นัดตอนนี้พักอยู่นะคะ ใช้นี่ก็ไปหา ตรงนี้จะมีต้น มะเขือเปราะ เอ้ยไม่ใช่ มะเขืออะไรนะ มะเขือเล็กๆอ่ะ เอ๊ะจำชื่อ มะเขือพวงใช่ละ เนี่ยค่ะ นก นกมาปลูกให้ ตั้งแต่สร้างบ้านเลยมันมีอยู่ตรงเนี้ย แล้วเขาก็เมล็ดร่วงแล้วขึ้นอีก ตัดทิ้งก็ขึ้น ตัดทิ้งก็ขึ้นก็เลยจะไม่ตัดละ <laughs> เก็บไว้อย่างนี้แหละ เอาไว้ทาน เพราะว่าเราก็เก็บไปทานกับน้ำพริกกระกะปิเยอะเลย นี่ค่ะ เขาก็เป็นออร์แกนิกมากๆเลยนะคะ โอเค ฝั่งนี้ <coughs> ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นโซนที่อยู่ริมบ่อน้ำนะคะ ตรงนี้เรายกขึ้นสูงนิดนึง เพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยตอนแรกมันเป็นที่ slope แบบ slope slope จากฝั่งซ้ายมาขวาอย่างเดียวเลย แล้วก็เลยมีการปรับดินใหม่นะคะ เพื่อให้บ้านมันดูมีมิติ ก็เลยปรับดินทั้งบนบ้าน ขุดดินจากบ่อตรงนี้นะคะ ไปใส่ไว้ข้างบนให้มันเหมือนยกสูงขึ้น และตรงนี้ก็ มีดินมาเพิ่มให้มันเป็นเนิน แล้วก็ตรงนี้ก็ขุดต่ำให้เป็นถนน ก็คือแบบพยายามออกแบบสวนให้มันให้มันมีมิตินะคะ แล้วก็แต่ว่าทำสวนคนเดียวมันก็เหนื่อยมากๆ จนตอนนี้มีคนช่วยละ ก็ต้องเริ่มจากการ เคลียร์หญ้าให้มันให้มันเยอะที่สุดก่อน เพราะว่าตอนนี้หน้าฝนนะคะ ก็หญ้ารกมากๆ โซนนี้ค่ะที่เป็นโซนบ่อน้ำนะคะ เราขุดบ่อน้ำขึ้นมาแล้วก็เอาดินไปถมหน้าบ้าน แล้วก็มาถมตรงนี้ด้วยนิดนึงนะคะ ตรงนี้เอามา <laughs> มีที่ปลูกผักด้วยค่ะ เป็นถั่วฝักยาวนะคะ มะเขือเทศแล้วก็พริกค่ะ แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนแปลงผักนะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูช่องเราแล้วมาเจอวิดีโอนี้ก็ส่วนนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแปลงผัก แล้วก็เมื่อกี้ที่เราขับรถตัดหญ้าเราก็จะขับไปจนสุดถึงประตูเลยนะคะ แล้วก็จะตัดเบอร์ต่ำเลยนะคะ บนรถมันจะขึ้นว่าเบอร์สามนะคะ มันจะมีห้าเบอร์ นี่ค่ะ ตรงนี้เราคิดว่าเป็นต้นแตงไทย ช่วย confirm หน่อยว่าแตงไทยไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดู ลูกเขา แต่อาจจะยังไม่ติดนะคะ อาจจะเป็นแค่ แค่ดอกตัวเมียหรือเปล่าไม่รู้นะ อยู่ไหนเนี่ย เอ๋ อันเนี้ยค่ะ คือเราคิดว่าน่าจะแตงไทย เนี่ยค่ะ นี่ดอกตัวเมียเขา แล้วก็ใบเขาประมาณนี้ ถ้าใครทราบก็ช่วย confirm หน่อยนะคะ ว่าใช่ไหม เพราะว่าเราเอา เมล็ดให้นัดไปแล้วก็เราลืม เราไม่ได้ดูว่าอันไหนเขาหยอดตรงไหนไง แต่เราคิดว่าอันนี้แตงไทย เพราะว่าแตงโมมันต้องกลมๆ <laughs> สรุปแตงโมไม่ขึ้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มีอยู่หกหลุม หลุมละสองสามต้นน่าจะได้เยอะ แล้วก็นัดเอา เอ่อ ข้าวโพดมาหยอดเพิ่มนะคะ ตรงนี้ค่ะ ขึ้นละ แล้วก็โซนฝั่งข้างตรงนี้ก็หยอดข้าวโพดเพิ่มเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ตอนแรกลงทานตะวันไปนะคะ แล้วก็ติดแค่สองต้น <laughs> โดนหนอนกิน เนี่ยค่ะ มีสองต้นนี้หนึ่งนะคะ หนึ่ง แล้วก็สอง แล้วก็นัดเอาผักกาดขาวมาโรยเมล็ดขึ้นเองละ ขึ้นกับข้าวโพดเนี่ยแหละ ก็ดีนะคะ เขาก็ชอบปลูกผักด้วย แล้วก็เหมือนชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน เวลาทำงานด้วยกันมันก็ง่ายนะคะ ตรงนี้จะมีสุกินีค่ะ เดี๋ยวแวะแวะดูสวนผักแป๊บหนึ่ง ใครอยากดูสวนผักเต็มๆก็ย้อนไปดูวิดีโอสวนผักได้นะคะ เพิ่งจะทำ garden tour ไปนะคะ นี่สวนผักแตงลูกใหญ่มาก เดี๋ยวต้องให้นัดเก็บไปทานบ้างละ นี่ค่ะ วันนี้กลายเป็นวิดีโอเดินชมสวนชิวๆไปเลย <laughs> แต่หลังจากตัดหญ้านี่ค่ะ ถั่วก็มาละ เก็บได้แล้วแหละถั่ว เก็บได้เป็นบางบางฝักละ เราก็เก็บไปแล้วนะ เอาไปทอด ทอดทานกับน้ำพริกกะปิ หอมแบ่งค่ะ แล้วก็มะเขือเทศและหลายๆอย่าง <laughs> อันนี้ก็คือเป็นกุหลาบบิชอปนะคะ โดนหนอนกิน แต่ก็มียอดแดงๆมาใหม่ นี่ค่ะ โอเค เดินมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนที่เราตัดหญ้าเมื่อกี้นะคะ เดินไปหลังบ้าน ด้านข้างขวาตรงนี้จะเป็นสวนคอตเทจนะคะ ซึ่งพยายามทำมาปีที่แล้ว แล้วก็รกเหมือนเดิมละ แต่ก็ยังมีต้นไม้ที่ไม่ใช่ต้นไม้ล้มลุกอะต้นไม้ที่มันเป็นต้นไม้ยืนต้นนะคะ ยังอยู่ กุหลาบก็ลงไปเยอะเหมือนกัน แต่ก็ตายไปเยอะเหมือนกัน น่าจะเหลือประมาณสี่ห้าหกต้นนะคะ กุหลาบ ตรงนี้จะมีเทียนหยดนะคะ ยังอยู่สีม่วง แล้วก็อันนี้จะมีกุหลาบเหลือนะคะ ต้นนี้ The Wedgwood Rose ค่ะ เราก็เลยยังไม่อยากจะย้ายนะคะ เดี๋ยวให้เขาชัวร์ว่าติดก่อน เนี่ย อันนี้ก็เหลือต้นหนึ่งกุหลาบ อันนี้เรายังไม่ได้ให้นัดเคลียร์หรืออะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเคลียร์ปุ๊บมันต้องทำอะไรเลย ก็เลยปล่อยไปก่อน แค่ตัดหญ้าลงก่อนนะคะ นี่ใช้นี่ช่วยสำรวจสวนด้วยหรือเปล่า <laughs> แล้วก็เนี่ยค่ะ กุหลาบมันเหลืออยู่บ้างนะ ไม่เยอะ อืม ชื่อก็อาจจะไม่มีแล้วไหม มีป้ายชื่ออยู่ เออนี่อะไรเนี่ย เซนอีเทลเบอร์กาต้นอาจจะไม่อยู่แล้วเหลือแต่ป้าย เนี่ยค่ะ มีเหลือพันอะไรไม่รู้ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าได้เคลียร์อาจจะเจอชื่อเขาอยู่ อันนี้มูแลงชัวร์แค่เห็นดอกก็จำได้ละ นี่ค่ะ มูแลง แล้วก็อันนี้ อันนี้น่าจะเห็นนะ มีป้ายชื่ออยู่ อันนี้ Charles de Novo ค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบชื่อฝรั่งเศส ก็ยังโอเคอยู่นะ มีกุหลาบอยู่ แล้วก็ตรงนี้เมื่อก่อนมีบอสโคเบลอะไรก็หายไปหมดละ เนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้เป็นประตูออกไปข้างหลังบ้าน อันนี้น้องพลูมค่ะ ย้ายมาปีปีสองปีที่แล้วยังอยู่นะคะ บานพอดีเลย แล้วด้านหลังก็เป็นน้ำนะคะ นี่เพิ่งให้นัดช่วยตัดหญ้าไป ไม่มีน้ำเลยค่ะ ปีนี้ฝนตกน้อยมาก ทิ้งช่วงด้วยนะคะ แล้วหันมาด้านหลังก็จะเป็นวิวประมาณเนี้ย บ้านเรานี่น่าเปิดเป็นคาเฟ่เหมือนกันเนาะ มันสวยอะ <laughs> สวนมันเขียว แต่ว่าคือมันต้องรอให้สวยมากๆกว่านี้ก่อน คิดเหมือนกันนะในหัว แต่ยังไม่ได้ทำ <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็เดินต่อมานะคะ จะเป็นอันนี้ต้นหูกระจงนะคะ หูกระจงแดงเหมือนในระเบียงของแม่เลยเนี่ยค่ะ แต่เราเอาลงดิน ต้นนี้เอาลองเอาลงดิน ลงดินแล้วตรงนี้สีเข้มมาก เพราะว่าไม่ค่อยได้แดดนะคะ เพราะมันจะมีร่มของต้นม่วงอินทนิลเอยต้น ต้นอะไรเนี่ย ต้นชัยพฤกษ์ แล้วก็มีฉากหลังเป็นสะพานนะคะ ตรงนี้เราตัดหญ้าไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวต้องให้นัดตัดนะคะ นัดมารอตัดหญ้าแล้ว แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็มันเป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ เป็น เป็นน้ำอ่ะ มันเป็นน้ำที่มันมีแต่หญ้า แต่ข้างหลังข้างล่างยังมีน้ำอยู่นะคะ นี่ส่วนหลังบ้านมันก็เขียวนะ ถ้าตัดให้มันลงเรื่อยๆ มันก็พอดูได้อยู่ จะมีส่วนเกาะกลางของแม่นะคะ ดอกไม้ต้นไม้ที่ตัดแต่งไป แล้วก็ต้นไหนที่ยังรอดก็ตอนนี้กำลังเริ่มทยอยแตกกลับมานะคะ เดี๋ยวต้องมาตัดแต่งใหม่ แม่ก็พร้อมลงต้นไม้ใหม่มาก แต่ว่าโซนตรงนี้มันเรายังไม่ได้เข้ามาทำอะไรมาก ก็เลยยังไม่ค่อยอยากจะทำมากนะคะ นี่ค่ะ นัดมารอเตรียมตัดหญ้าโซนที่รถตัดหญ้าเข้าไม่ถึงละ เนี่ยค่ะ เดินวนมามันก็จะเหลือประมาณเนี้ย มุมนี้แอบสวยอยู่นะ ถ้ามันมีน้ำตรงนี้นะ จะเห็นน้ำแล้วก็เหมือนอยู่ตรงใต้ซุ้มเนาะ มีต้นไม้ เนี่ยค่ะ ร่มรื่นมากๆเลย น่าเปิดเป็นแบบว่าแคมปิ้งหมูกระทะ <laughs> แต่ว่าชายนี่น่าจะมาแย่งกินของเขาหมด โอเคค่ะ วันนี้น่าจะเดินดูคร่าวๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่มีแต่จอกแหน่ไหม <laughs> ตอนที่เรามาซื้อที่ตรงนี้ ตรงนี้มันน้ำมันใสมากเลยนะ แล้วมันสวยมากๆเลย แล้วก็ตั้งแต่เราย้ายมามันก็กลายเป็นอย่างนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้มาเคลียร์ละ เพราะว่าขายที่ได้แล้ว นี่ค่ะ ต้นนี้ต้นสีตรังมีดอกนิดนึง น่าจะพอเห็นอยู่ ที่ ที่ต่ำที่เห็นได้นะคะ นี่ค่ะ นี่น่ารักมากดอกสีม่วง สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ